สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดู วันนี้ไม่ได้พาไปดูพาไปซ้อมด้วยดีกว่า เดี๋ยวผมจะไปซ้อมกับเด็กบาส YBL นะ คือผมเองเนี่ยเป็นผู้บรรยาย YBL เนี่ยผมก็อยากรู้ว่าน้องๆเนี่ยซ้อมกันหนักขนาดไหนถึงเล่นได้แบบนั้น วันนี้เดี๋ยวปะเดี๋ยววันนี้ผมรู้แล้วเขาซ้อมที่ไหนอย่างไรแอบขออนุญาตมาแล้ว เดี๋ยวจะไปซ้อมกับเด็กๆดูว่าเด็กเขาซ้อมยังไงถึงเก่งได้ขนาดนั้น Let's go แล้วครับตอนนี้ผมอยู่ที่สนามนะครับ ตอนนี้วันนี้เราซ้อมกันที่อ่อนนุชนะครับ เดี๋ยวจะลองเก็บฟุตทุกอย่างดูว่า วันนี้น้องจะซ้อมประมาณสามโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะ เดี๋ยวมาดูว่าเด็ก สิบสอง เขาซ้อมอะไรกันถึงเก่งได้ขนาดนั้นนะครับ คลิปนี้นะครับผมว่ามีประโยชน์ต่อน้องๆที่กำลังฝึกบาสเกตบอลนะ เดี๋ยวผมจะเล่าแล้วก็อธิบายไปตลอดการซ้อมเลยว่า เขาซ้อมแต่ละอย่างซ้อมอะไรประมาณไหน ใช้เวลากี่นาที ในการซ้อมวันนี้เนี่ยแบ่งเป็น สาม part เนอะแบ่งเป็น สาม ชั่วโมง ช่วงแรกเนี่ยก็เป็น warm up แล้วก็ skill ส่วนตัว ช่วงที่ สอง เป็นระบบทีม ช่วงที่ สาม ลงทีมนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะเล่าไปพร้อมๆกันเล่ารายละเอียดทีละอย่าง อะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวลงลึกให้นะครับ
น้องลงยูอะไรครับ
ผม ยู สิบเอ็ดครับ แต่ว่าเพิ่งทำบัตรประชาชนมาใหม่ครับ น่าจะพอเล่นได้อยู่ครับ เริ่มแรกนะครับเราจะ warm up กันก่อนนะครับ เราจะใช้การวอร์มแบบ dynamic warm up จะเห็นได้ว่าทุกทีมบาสทีมอาชีพทีมชาติ ก็จะวอร์มสไตล์นี้หมด วอร์มแบบฝั่งหนึ่งข้างคอร์ตเดินไปก็เดินมานะครับ แล้วก็จะมียืดแต่ละจุดรายละเอียดก็จะเป็นไปแต่ละท่าเลยนะครับ สามารถนำไปทำตามได้นะครับ หลังจาก warm up เสร็จนะครับ เราก็จะมา speed เล็กๆนะครับ เริ่มจากซอยเท้าอยู่กับที่แล้วรอเสียงนกหวีดแล้วก็ speed ไปนะครับ แล้วก็มีโดดสลับขาข้ามเส้นแล้วก็ speed ไป แล้วก็มีกระโดดเข่าแตะอกแล้วก็ speed ไป เป็นการวอร์มก่อนเริ่มซ้อมหนักนะครับ
เอาไปแล้ว <laughs>
แบบฝึกต่อมานะครับก็จะเป็นการสไลด์ข้างนะครับขวาสี่ครั้งซ้ายสี่ครั้งจนสุดสนามนะครับเป็นการ warm up เบื้องต้นนะครับและก็อันนี้เป็นที่ผมที่ชอบมากๆนะครับครั้งแรกเนี่ยเรา speed ด้วย speed ธรรมดาเนอะสไลด์ธรรมดาแต่โค้ชลีโอบอกว่าให้ speed สุดชีวิตเลยเอาให้เร็วที่สุดเลยทุกคนก็จะเร่ง speed ในการสไลด์ผมว่ามันทำให้คุณเนี่ยสไลด์ข้างได้ดีขึ้นนะครับ แบบฝึกต่อมานะครับจะเข้าแถวแถวละห้าคนนะครับแล้วก็ให้จับคู่กันให้คนนึงเนี่ยป้องกันคนป้องกันเนี่ยจะต้องป้องกันทั้งห้าคนเลยแล้วก็คนเลี้ยงบอลต้องเลี้ยงผ่านคนป้องกันให้ได้ในพื้นที่แคบๆมันทำให้ฝึกการเล่นตัวต่อตัวการเอาตัวรอดทำได้ดีไม่กลัวคู่ต่อสู้นะในสมัยก่อนเนี่ยผมไม่มีการฝึกแบบนี้เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ได้เลี้ยงคล่องเหมือนเด็กยุคนี้นะแล้วก็เมื่อเลี้ยงผ่านไปได้เนี่ยถ้าคนเลี้ยงบอลโดนขโมยบอลเนี่ยก็จะต้องมาเป็นคนป้องกันแทนนะครับอันนี้เป็นแบบฝึกที่ผมชอบมากๆนะไม่แปลกใจที่เด็ก YBL เลี้ยงบอลคล่องทุกคนนะครับ
ตอนเด็กบ้านผมไม่มีนะ สมัยเด็กผมไม่มีสอนแบบนี้นะ ผมเลยเลี้ยงไม่คล่อง เป็นปัญหาของสมัยก่อน
โอ้เลือกตัวเลือกตัวป้องกันด้วยนะเนี่ย
ผมเลือกตัวที่ยากที่สุด
แบบฝึกต่อมานะครับเราจะเริ่มซ้อมกันแบบเต็มสนามและครึ่งสนามแรกเนี่ยจะเลี้ยงสลับฟันปลานะครับ สามสี่ มุมก็ว่ากันไปแต่พอเลยครึ่งสนามปุ๊บเราก็จะเล่นตัวต่อตัวทันทีฝึกการเล่นตัวต่อตัวฝึกการป้องกันคู่ต่อสู้เป็นหนึ่งในแบบฝึกที่เออเด็กเดี๋ยวนี้เล่นตัวต่อตัวกันเก่งมากเพราะว่ามีแบบฝึกแบบสมัยใหม่ที่ให้เล่นแบบนี้เยอะขึ้นนะครับ
Stay in front, bro. Gonna stay in front. Good. Stay in front. Good. Good ball, bro. Let's go. All right, last ball. Let's go.
เป็นแบบฝึกที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอคนไทยสอนนะก็คือเหมือนฝึกความ hustle อ่ะแย่งกัน rebound แล้วต้องพยายามป้องกันให้มากที่สุดนะแล้วก็เล่นใต้แป้นล้วนๆเลยอันนี้ก็เป็นแบบฝึกที่ผมไม่ค่อยได้เจอนะใครที่ทำลงก็ออกคนใหม่ก็ต้องเข้ามาแย่งกันเพื่อทำลงใครทำแต้มได้เยอะกว่าคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะครับ
Next one coming in. All right, let's go, let's go, walk out. Good. All right, let's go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 . Ready, get ready. Play on, play on, play on. Ready. Okay, uh, oh, good. That's it, good. Get it, good. You got this. You got this. Let's go. Let's go, good. Come on, buddy. You got this. All right, shoot it, shoot it. Ah, come on, buddy. Take it. You got this. You got this. Let's go. That's it. That's it.
หลังจากผ่านการฝึกซ้อม skill ทบทวน skill แล้วก็การแนบแบบฝึกบางอย่างการเลี้ยงบอลตัวต่อตัวเพราะเดี๋ยวจะต้องไปเจอบาส man to man ตลอดจะต้องเอาชนะตัวต่อตัวให้ได้ก็จะเน้นการเล่น man to man ฝึกสไลด์ฝึกป้องกันฝึก skill ส่วนตัวนะครับหลังจากนี้เนี่ยด้วยการที่เราจะไปแข่งที่เกาหลีเมื่อกลางเดือนนะตอนนี้โค้ชลีโอเนี่ยก็จะต้องปลูกฝังระบบให้กับทีมใหม่ตอนนี้เนี่ยเขาใช้ระบบสี่นอกเนอะให้ทุกคนสี่คนเนี่ยอยู่ด้านนอกโค้ชลีโอเนี่ยก็จะมีการสอนระบบสอนแผนการเล่นสอน option การเล่นชั่วโมงนี้จะเป็นการเน้นระบบเป็นหลักนะครับ
Run your own thing, but let's try to be a little bit organized and go on that setup, uh, four out one side, and then uh, we're gonna play half court only.
Okay. forty-one. Yeah. Oh, yeah. forty-one.
หลังจากบอกแผนบอก option การเล่นให้ทุกคนครบแล้วเนี่ย ก็วันนี้มีผู้เล่นครบทั้งสองทีมพอดีเลย ผมก็ลงไปแจมด้วยนะครับ ก็จะเอาที่แผนเอาระบบที่ซ้อมกันมาเนี่ย เอามาฝึกเอามาเล่น ห้าต่อห้า ครึ่งคอร์ดกัน เพื่อให้ทุกคนเนี่ยรู้ทางวิ่ง รู้สถานการณ์ว่าจะต้องขยับยังไงวิ่งยังไง movement ยังไง ให้ตรงตามแผนที่ซ้อมไปนะครับ
แสกหน้า ฝากเข้าไปเฮลนะฝากเข้าไปเฮลให้นะ
หลังจากจบการเล่นทีมนะครับในครึ่งสนามเนี่ยวันนี้โค้ชลีโอก็จะใส่แผนเปิดด้านหลังไปเปิดบอลด้านหลังจะต้องวิ่งยังไงใครสกรีนยังไงใครดีดไปอยู่ตรงไหน option หนึ่ง สอง สาม สี่ใครต้องทำแต้มระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะมีแผนการเปิดซ้อมซ้อมหลังกันนะครับวันนี้ก็เป็นโค้ชลีโอได้ใส่แผนให้นะครับ
Let's go. One, two, three, four. Yes, go very quick. Five, six. Okay, and stop. Everybody here.
ตัดมาอีกด้านของสนามนะครับเป็นน้องๆ ยู สิบเอ็ด นะครับน้องๆ ยู สิบเอ็ด เนี่ยก็จะเล็กกว่าพี่ ยู สิบสอง นะซึ่งวิธีการซ้อมเนี่ยก็จะมีโค้ชอีกหนึ่งชุดปรับระบบเตรียมการซ้อมให้น้อง ยู สิบเอ็ด ที่อาจจะคุ้นเคยกับเกมน้อยกว่าต้องเติมทักษะบางอย่างเข้าไปใน session แรกเนี่ยก็จะเป็นการเติมเกมรับการยืนตำแหน่งในการเล่นเกมรับการหดมาช่วยต้องทำยังไงเป็นจุดแรกที่จะต้องปลูกฝังกันก่อนนะครับ
Step down. อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเล่นตัวต่อตัวต่อ เน้น skill เพราะเดี๋ยวจะต้องเล่นตัวต่อตัวใน ยู สิบเอ็ด ต้องเอาตัวรอดให้ได้ เน้นการเล่นหนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็สร้างสถานการณ์ สองหนึ่ง ให้ จะเป็นการซ้อมแบบที่ไม่ได้ใส่ระบบอะไรลงไปมากนักในน้อง ยู สิบเอ็ด ให้เน้นใช้ทักษะ เน้นจินตนาการ เน้นการเล่นความสามารถเฉพาะตัว ให้ทุกคนเนี่ยได้สนุกกับเกม แล้วก็ใช้ความสร้างสรรค์ที่ตัวเองมีนะครับ
อ่า
ในหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยหลังจากเราซ้อมมาสองชั่วโมงแล้วเนอะในชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเกมห้าต่อห้าให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเล่นห้าต่อห้าจริงๆว่าจังหวะการเล่นขึ้นลงเต็มสนามการเติม fast break ที่เราซ้อมมาทั้งหมดเนี่ยจะนำมาใช้ยังไงกับเกมทั้งสองรุ่นทั้ง ยู สิบสอง ยู สิบเอ็ด ก็จะได้เล่นห้าต่อห้ากันได้ลองแผนลองระบบลองจังหวะการเล่นเต็มสนามดูว่าทุกคนเนี่ยจะงัดที่เด็ดอะไรออกมาโชว์กันนะครับ
Karin, Pen. Eight, seven, you get it again, friend. Six, five, four. You want to be the greatest scorer of all time? Come here. Be the greatest scorer of all time. Run!
Oh, this is cheater team. <laughs> That's a cheat code team, man. Big guy. Yeah, two big guy the team.
Keep moving, boys. You're slowing down there. Get your man, get your man, get your man. Ah.
All the way, dunk that. ทำอะไรกันสองคนนี้
วางแผน
ไม่เงียบกันจัง โอ้
Give and go, give and go.
Good pass. Good day, good day, good day, good day. Jump ball.
ภาพรวมสุดท้ายนะครับ ขอสรุปคลิปนี้ตอนท้ายนะ ก็ประทับใจมากนะครับ ผมไม่คิดว่าเด็กเนี่ยจะมีโฟกัสที่ดีขนาดนี้ ต้องบอกว่าการซ้อม สาม ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ในขนาดคนที่ผมเคยซ้อมระดับมัธยม สโมสร มหาลัยเนอะ บางทีเนี่ยการซ้อมเข้าชั่วโมงครึ่งเนี่ย ในสมัยก่อนมันก็เต็มเอียดแล้วนะ มันก็แน่นละ แต่ว่าน้องๆชุดนี้หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สมาธิยังอยู่กับการฝึกซ้อม ยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจ โดยเฉพาะพี่ๆ ยู สิบสอง โฟกัสในการฝึกซ้อมทำได้ดีมาก และก็ตลอด สาม ชั่วโมง สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจน้องๆชุดนี้เนี่ย และไม่แปลกใจที่เขาจะเก่งนะครับ ทุกคนเนี่ยมาด้วยความคิดที่ว่าจะมาใส่เต็มร้อยในการฝึกซ้อม เล่นอาจจะเล่นนิดๆหน่อยๆในจังหวะซ้อม individual แต่เวลาลงทีมลงระบบไม่มีพูดคุยไม่มีคุยเล่น โฟกัสกับการฝึกซ้อม แล้วก็ข้อดีเนี่ย ขนาดโค้ชริโอเป็นโค้ชฟิลิปปินส์เนอะพูดภาษาอังกฤษด้วยซ้ำสั่งเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยตลอดการฝึกซ้อมนะครับ เด็กๆเรียนรู้ไวเข้าใจง่าย แล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องลงไปทำอะไรตำแหน่งไหน พื้นที่ตรงไหน น้องๆมีความเข้าใจรวดเร็วมากๆ รวมถึงน้อง ยู สิบเอ็ด ที่เริ่มต้นเนี่ยก็ถือว่ามีความมุ่งมั่นที่ดีมาก วันนี้ได้มาเล่นกับน้องๆเนี่ยบอกตามตรงนะครับ กลับบ้านไปปวดหลังปวดขานะครับ แต่ว่าน้องๆเนี่ยวิ่งกัน สาม ชั่วโมงไม่มีหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องๆ YBL ชุดเกาหลีเนี่ยจะเตรียมตัวกันได้ขนาดไหน ถ้ามีโอกาสหน้าผมจะกลับไปเก็บบรรยากาศมาอีกครั้งนะ แล้วก็หวังว่าวิดีโอเนี้ยจะเป็นประโยชน์กับน้องๆต่างจังหวัดที่ไม่ได้มีโค้ชฝึกซ้อม ไม่มีระบบซ้อม ใครซ้อมกีฬาสีซ้อมทีม ลองเอาแบบฝึกแบบนี้ไปใช้ดู ปรับใช้ชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมง สามารถนำรูปแบบนี้ไปซ้อมส่วนตัวได้ ติดปัญหาอะไร inbox พูดคุยกับพี่ได้เสมอ สำหรับวันนี้ส่งคนเก็บเวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ
Y B L Thailand.